นี่คือดรคาเนโกะ อายากะ ศัลยแพทย์หัวใจที่เพิ่งย้ายมาจากอเมริกา ผู้อำนวยการแนะนำหญิงสาวสูงโปร่ง ผมยาวหน้าม้าสีดำ สายตาคมกริบ และมีออร่ามีความมั่นใจสูง ทาคาฮาชิ เรน นักศึกษาแพทย์ปีสุดท้าย มองดูอาจารย์คนใหม่ด้วยความตื่นตาตื่นใจ ดรคาเนโกะ อายุเพียง สามสิบห้า ปี แต่เป็นศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก วันนี้ใครอยากเข้าห้องผ่าตัดกับฉัน ดรคาเนโกะถาม เรนยกมือขึ้นทันที ผมขอเข้าครับ เธอชื่ออะไร ทาคาฮาชิเรนค่ะ ดรคาเนโกะมองเรนจากหัวจรดเท้า เธอดูเป็นผู้หญิงแมนๆดีน่ะ เรนสะดุ้ง เธอตัดผมสั้น แต่งตัวเหมือนผู้ชาย และใช้คำสรรพนามแบบผู้ชาย เพราะเคยถูกดูถูกว่าผู้หญิงไม่เหมาะเป็นศัลยแพทย์ ใช่ค่ะ ไม่ต้องอาย การเป็นผู้หญิงไม่ได้ทำให้เธอด้อยกว่าใคร ดรคาเนโกะพูดอย่างเฉียบขาด แต่ถ้าเธออยากเป็นศัลยแพทย์ มือต้องไม่สั่น หัวใจต้องแข็งแรง เตรียมตัวให้พร้อม ในห้องผ่าตัด เรนได้เห็นความสามารถของดรคาเนโกะอย่างใกล้ชิด มือที่เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ การตัดสินใจที่รวดเร็ว และความสงบเย็นแม้เผชิญความกดดัน ดูดีมาก ดรคาเนโกะพูดหลังผ่าตัดเสร็จ มือเธอไม่สั่นเลย มีความเป็นไปได้ คำชมเล็กๆนั้นทำให้หัวใจของเรนเต้นแรง นั่นคือวินาทีแรกที่เธอรู้ว่า ตัวเองแอบชอบดรคาเนโกะ เรนเริ่มติดตามดรคาเนโกะทุกที่ไม่พลาดการเข้าห้องผ่าตัดแม้แต่ครั้งเดียว เธออ่านบทความทุกชิ้นที่ดรคาเนโกะเขียน ดูวิดีโอการบรรยายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทาคาฮาชิอีกแล้ว พยาบาลกระซิบ เธอคงชอบดรคาเนโกะแน่ๆ ไม่ใช่หรอก ฉันแค่อยากเรียนรู้ เรนปฏิเสธ แต่ใจลึกๆ เธอรู้ว่ามันมากกว่านั้น วันหนึ่ง ดรคาเนโกะเรียกเรนเข้าห้องทำงาน ทำไมเธอชอบเข้าห้องผ่าตัดกับฉัน เพราะอยากเรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุดค่ะ คนที่เก่งที่สุดเหรอ ดรคาเนโกะยิ้มเล็กน้อย เธอรู้ไหมว่าฉันล้มเหลวมาแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ ค่ะ ตอนเป็นนักศึกษาเหมือนเธอ ฉันเคยถูกบอกว่าผู้หญิงไม่ควรเป็นศัลยแพทย์ ฉันต้องทำงานหนักกว่าผู้ชายสองเท่าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ดรคาเนโกะเล่า แล้วเธอล่ะ ทำไมถึงอยากเป็นศัลยแพทย์ เพราะอยากช่วยคนและอยากพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็ทำได้ เรนพูด งั้นเธอต้องแข็งแกร่งกว่านี้ การชอบใครมากเกินไปจะทำให้เสียสมาธิ เรนตกใจ อาจารย์หมายความว่ายังไง ฉันรู้ว่าเธอมองฉันยังไง ดรคาเนโกะพูดตรงๆ แต่ฉันเป็นอาจารย์และเธอยังเป็นนักศึกษา นอกจากนี้ฉันไม่สนใจความสัมพันธ์ส่วนตัว ฉันทุ่มเทให้กับงานเท่านั้น เรนรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ถ้าฉันจบการศึกษา ถ้าฉันเก่งพอที่จะยืนเคียงข้างอาจารย์ได้ ตอนนั้นจะได้ไหมคะ ดรคาเนโกะเงียบไป แล้วพูดว่า ถ้าเธอทำได้ เราค่อยมาคุยกันใหม่ ตั้งแต่วันนั้นเรนฝึกฝนอย่างหนัก เธอเข้าห้องสมุดทุกวัน ฝึกเย็บแผลจนช่ำชอง และอาสาเข้าเวรกลางคืนเพื่อเรียนรู้มากขึ้น เธอจะทำตัวตายหรอ ซากุระเพื่อนสนิทถาม นอนแค่สามชั่วโมงต่อวัน ฉันต้องทำ ฉันต้องพิสูจน์ พิสูจน์กับใคร กับด็อกเตอร์คาเนโกะหรอ เรนไม่ตอบ แต่ดวงตาของเธอบอกทุกอย่าง ด็อกเตอร์คาเนโกะสังเกตเห็นความพยายามของเรน บางครั้งเธอเจอเรนหลับอยู่ในห้องสมุด บางครั้งเห็นเธอฝึกเย็บแผลจนมือสั่น ด็อกเตอร์คาเนโกะจึงเข้าไปมองเรนใกล้ๆ และหัวใจของเธอเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ วันหนึ่งมีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ามา หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน ด็อกเตอร์คาเนโกะอยู่ในห้องผ่าตัดอีกเคส เรนต้องตัดสินใจ เตรียมห้องผ่าตัด เร็ว เรนสั่งการ เธอเข้าไปทำ ซี พี อาร์ และใช้เครื่องกระตุกหัวใจ จนผู้ป่วยกลับมามีชีวิต แต่ต้องผ่าตัดฉุกเฉิน ฉันจะผ่าตัดเอง เรนตัดสินใจถึงแม้จะยังเป็นนักศึกษา การผ่าตัดนั้นยากมาก เรนต้องใช้ทุกอย่างที่เรียนมา มือของเธอเกือบจะสั่น แต่เธอคิดถึงคำพูดของด็อกเตอร์คาเนโกะ มือต้องไม่สั่น เมื่อด็อกเตอร์คาเนโกะเสร็จงานและเข้ามาในห้อง ผู้ป่วยรอดตายแล้ว เธอทำเองหรอ ด็อกเตอร์คาเนโกะถาม ใช่ค่ะ เธอจะว่าฉันไหม ด็อกเตอร์คาเนโกะเงียบไป แล้วพูดว่า ไม่ เธอทำได้ดีมาก นั่นคือครั้งแรกที่ด็อกเตอร์คาเนโกะมองเรนด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่นักศึกษาอีกต่อไป แต่เป็นแพทย์ที่มีความสามารถ เรนจึงเข้าใกล้ด็อกเตอร์คาเนโกะ ทั้งสองจูบปากกันอย่างอ่อนโยน ด็อกเตอร์คาเนโกะรู้ตัวจึงผลักเรนออก แล้วเดินออกจากห้องไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม